อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเฉพาะของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับ โดยโจทย์เนี่ยเขาให้แสดงว่า y เท่ากับ สาม sin x บวก สอง cos x เนี่ย เป็นคำตอบเฉพาะของสมการเชิงอนุพันธ์ d กำลังสอง by dx กำลังสองบวก y เท่ากับศูนย์ไอ้ d กำลังสอง y by dx กำลังสองเนี่ยมันก็คืออนุพันธ์ชั้นที่สองนะครับ คืออนุพันธ์ชั้นที่สอง ตอนนี้ เราก็เอา y มาก่อนนะครับ y ตัวเนี้ย เท่ากับ สาม sin x บวก สอง cos x ตอนนี้เราตัวนี้มา diff นะครับ dy by dx สูตรที่เราใช้ตัวนี้มันคือการคูณกันอยู่นะครับ ก็คือ สาม คูณ sin x บวก สอง คูณ cos x มันเป็นตัวที่คูณกันอยู่ ดังนั้นสูตรที่เราจะใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ แต่เนี่ยเรา diff ครั้งแรก สาม sin x ก็คือเอา สาม มา diff หน้า diff หลัง diff sin x นะครับ sin diff ไส้บวก sin x diff หน้า diff สาม บวก สอง diff ตัวนี้มันคั่นนะครับ เครื่องหมายบวกเป็นตัวคั่น บวก สอง diff cos diff ไส้ x บวก ผมขยาย เดี๋ยวถ้าถ้าปิดไฟฉายจะดูดีกว่าไหม เออ อาจจะชัดกว่า โอเคนะครับ มันเป็นเงานะฮะ ก็ใส่ cos x เข้าไป cos x d by dx สอง ดังนั้นผมจะข้ามจะรวมไปเลยนะฮะ ก็คือข้ามการแยกเป็นตัวตัวไป sin x ก็คือ sin u ได้ cos u diff ไส้ได้ cos u diff ไส้ x เนี่ยได้ หนึ่ง cos x คูณ หนึ่ง ก็ได้ cos x cos x คูณ สาม ได้ สาม cos x สาม cos x sin x คูณอยู่กับ diff สามได้ศูนย์ตัดนะครับ เพราะว่าศูนย์คูณ sin x ก็ได้ศูนย์ สอง cos x cos x ใช้สูตร d สิบหก cos u ได้ลบ sin u diff ไส้ได้หนึ่งก็หนึ่งคูณลบ sin x ก็ได้ลบ sin x ลบ sin x คูณสองได้ลบสอง ลบสอง sin x ลบสอง sin x cos x สูตร d สิบหก เหมือนเดิมนะครับอ๋อไม่ไม่ยังไม่ได้ diff cos x diff สองได้ศูนย์ ศูนย์คูณ cos x ได้ศูนย์โอเค ดังนั้นเรา diff มาครั้งแรกนะครับ เราจะได้เป็นสาม cos x ลบสอง sin x ต่อไปเราก็ diff อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นชั้นที่สอง ก็คือเอาหน้าเหมือนเดิม หน้า diff หลัง หลัง cos diff ไส้บวก cos x diff หน้าสามบวกลบสอง sin diff หลัง sin diff ไส้ x บวก sin x d by dx ลบสองอ่าตอนนี้เราก็รวม รวมนะครับสาม cos x ก็สูตร cos u ได้ลบ sin u ได้ลบ sin x diff ไส้ได้หนึ่งก็ได้ลบ sin x เหมือนเดิม ลบ sin x คูณสามได้ลบสาม sin x ลบสาม sin x cos x คูณกับ diff สามได้ศูนย์ตัดนะครับ ลบสอง sin x sin x ได้ cos x diff ไส้ x ได้ได้หนึ่ง cos x คูณหนึ่งก็ได้ cos x cos x คูณลบสองได้ลบสอง cos x sin x คูณ diff ลบสองนี่ได้ศูนย์ sin x คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ตัดไป ดังนั้นเราได้อนุพันธ์ชั้นที่สองแล้วนะครับ d กำลังสอง y by dx กำลังสองเนี่ยคืออนุพันธ์ชั้นที่สอง ได้มาแล้ว ตอนนี้เราจะเราจะเห็นว่าสมการเขาคือตัวนี้นะครับ สมการคือตัวนี้ d กำลังสอง y by dx กำลังสองเนี่ย เอามาใส่เป็นตัวเป็นตัวแปรของเขาเอามาใส่มันจะได้เท่ากับลบสาม sin x ลบสอง cos x บวก y y อยู่นี่นะครับ y y อยู่ตรงนี้ ตัวเดียวกัน เอาตัวนี้มาใส่ก็ได้ y บวกบวก y บวกสาม sin x บวกสอง cos x เท่ากับศูนย์เราดูว่ามันเท่ากับศูนย์หรือเปล่านะครับ ลบสาม sin x บวกสาม sin x อ่า ลบสามเจอบวกสามก็ศูนย์ละ ลบสอง cos x บวกสอง cos x cos x ก็ศูนย์เหมือนกันนะครับ ดังนั้นพจน์นี้เท่ากับศูนย์ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้เราจะสรุปได้ว่า y ที่เท่ากับสาม sin x บวกสอง cos x เนี่ย เป็นคำตอบเฉพาะนะครับ เป็นคำตอบ เฉพาะของตัวนี้ d กำลังสอง y by dx กำลังสองบวก y เท่ากับศูนย์นี่คือไอ้โจทย์พวกนี้นะฮะเวเวลาเขาให้เราทำก็คือเขาจะให้เราแสดงว่าที่มาที่ไปยังไงนะครับ เท่านั้นเองนะฮะ โอเค ถ้าที่มาที่ไปมันหน้าตาเหมือนกัน แล้วมันได้ศูนย์เนี่ย ก็แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นคำตอบของตัวนี้ แต่ถ้าเอามาบวกลบกันแล้วมันไม่ใช่ ไม่ได้ค่าตรงกับตัวนี้คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ แค่นั้นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ